สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนพาทุกท่านเข้าเมืองบ้างนะคะ มารับชมเป็นบ้านมือสองสภาพดีราคาถูกนะคะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะรั้วรอบขอบชิดเลยค่ะ อยู่ในหมู่บ้านฟ้าเคียงดาวหลังโลตัสเสนานะคะ พร้อมอยู่ค่ะถูกสุดๆนะคะทุกท่านบ้านหลังนี้มีพื้นที่ 59 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ ภายในบ้านนะคะ สภาพก็เป็นแบบนี้นะคะทุกท่าน อยู่หลังโลตัสเสนาเลยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้วัด บางนมโค หลวงพ่อปาน บรรยากาศเงียบสงบค่ะถนนกว้างสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะคะ ราคา 2,500,000 บาทค่ะทุกท่านเป็นบ้านมือสองนะคะ ภายในค่ะตอนนี้เจ้าของยังอยู่นะคะทุกท่าน ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้าไปชมได้นะคะ ทั้งภายนอกภายใน ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ มีบริการด้านสินเชื่อให้ด้วยนะคะ นัดชมกันก่อนนะคะ ทุกท่านก่อนประกอบ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ 2,500,000 บาทพร้อมอยู่ 59 ตารางวา บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ทุกท่าน นี่เป็นโซนของห้องนอนนะคะ เหลือพื้นที่รอบบ้านนิดนึงนะคะ ทุกท่านสามารถจัดเป็นสวนเล็กๆได้นะคะ ปลูกหญ้าสร้างบรรยากาศได้นะคะ ทุกท่าน มีพื้นที่เหลือนิดหน่อยค่ะ รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อ JK โนใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ คลิกเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ